บทที่ สี่ การพัฒนาเกมคอมพิวเตอร์ ทางเดินที่เลือกเอง สืบเนื่องจากตอนประกวดที่ทำให้ผมเริ่มรู้สึกว่าเด็กส่วนใหญ่ให้ความสนใจกับเกมมากกว่าสื่อการสอน ทำให้ผมเกิดความตั้งใจอย่างแรงกล้าว่าจะต้องสร้างเกมขึ้นมาสักเกมหนึ่งเพื่อเป็นสื่อการสอนอะไรสักอย่าง โดยใช้เวลาระหว่างช่วงที่ผมเรียนปีที่สี่ในมหาวิทยาลัยให้เป็นประโยชน์ แต่เมื่อเรียนอยู่ปีสี่เข้าจริงๆ สิ่งที่ตั้งใจไว้กลับไม่เป็นไปอย่างที่คิด เพราะผมต้องเรียนหนักมาก เมื่อใกล้ถึงเวลาที่จะต้องทำโปรเจกต์จบ ผมจึงเข้าไปปรึกษาอาจารย์ดอกเตอร์สุเทพมาดารัศมีว่าผมอยากทำโปรเจกต์เกม ซึ่งตอนแรกคิดเอาไว้ว่าจะทำเกมสองมิติ แต่อาจารย์สุเทพได้บอกให้ผมทำโปรเจกต์เป็นเกมสามมิติไปเลย โดยที่ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าการพัฒนาเกมนั้นทำอย่างไร อาจารย์สุเทพก็ให้ตัวอย่างเกมที่รุ่นพี่เคยทำมาให้ผมดู เป็นเกมขับเครื่องบินที่มีวิธีการเล่นง่ายๆ คือ ให้ผู้เล่นขับเครื่องบินหลบภูเขาต่างๆ ถ้าผู้เล่นขับเครื่องบินได้ไม่ดี ไปชนภูเขาเข้าก็แพ้ทันที เมื่อโปรเจกต์ที่ทำเริ่มมีความคืบหน้า ผมก็จะนำไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาดู ท่านก็จะให้คำปรึกษาแนะนำการทำโปรเจกต์ให้กับผมเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามขั้นตอนในการพัฒนาเกมส่วนใหญ่ ผมก็ต้องลงมือทำด้วยตัวเอง ในช่วงที่ผมกำลังพยายามอย่างเต็มที่ ในการทำโปรเจกต์อยู่นั้น การประกวดโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย ครั้งที่สี่ก็เปิดรับสมัคร ผมจึงนำโปรเจกต์ที่ทำนี้เข้าประกวดในประเภท โปรแกรมเพื่อความบันเทิง โดยใช้ชื่อโครงการว่าเกมไทยสามมิติ อัจฉริยะปราบผี แต่มาคราวนี้ผลงานของผมได้ผ่านเข้ารอบที่สองเท่านั้น เมื่อมาลองวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่ทำให้โปรแกรมของผมไม่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ น่าจะเป็นเพราะมีคู่แข่งที่ส่งผลงานเข้าประกวดในประเภทนี้ค่อนข้างเยอะ แม้ว่าจะไม่มากเท่าประเภทโปรแกรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่ปีที่แล้วผมได้แชมป์มา แต่ด้วยความที่ผมเป็นมือใหม่ในการพัฒนาเกม จึงเสียเปรียบทางด้านประสบการณ์ ในขณะที่คู่แข่งอีกหลายคนส่งเกมที่พัฒนาเข้าร่วมประกวดในประเภทนี้เป็นหนที่สอง แต่ผมยังมีโชคอยู่บ้าง เพราะบังเอิญว่าในช่วงของการจัดงานเทคโนโลยีแฟร์ นะ มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี อาจารย์ที่ปรึกษาได้มอบหมายให้ผมนำเกมที่ทำไปจัดแสดง โดยผมได้พัฒนาเพิ่มจากตอนส่งประกวดเพียงเล็กน้อยที่น่าตื่นเต้นคือท่านนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นคือ พันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรได้มาเยี่ยมชมบูธที่จัดแสดงงานของผมด้วย ผมยังจำเหตุการณ์วันนั้นได้ดี อดีตนายกเอ่ยถามผมว่าทำเกมยากไหม ยากเหมือนกันครับ ผมตอบไปอย่างนั้น และท่านก็ยังถามว่า ใครนะที่เล่นบาสเก่งหนอเก่งผมก็บอกว่าไมเคิลจอร์แดน ท่านก็บอกว่าใช่ใช่จึงแนะนำว่าให้ผมลองผลิตเกมไมเคิล จอร์แดนชูตบาสและให้ดังได้ด้วย พร้อมกับถามผมว่าทำได้ไหม ผมก็บอกท่านว่าทำได้ สำหรับรายละเอียดของโปรแกรมเกมที่ผมพัฒนาขึ้นเป็นเกมปราบผีที่ใช้ชื่อว่าอัจฉริยะปราบผี สาเหตุที่ผมเลือกพัฒนาเกมปราบผีก็เพราะตอนนั้นตัวผมมีความสนใจเกมยิงปืน แต่ด้วยความที่ผมรู้สึกว่าการยิงปืนมันค่อนข้างรุนแรง ผมจึงเปลี่ยนเป็นการปราบผีสู้ผีแบบไทยๆ ด้วยวิธีนำข้าวสารเสกมาปาใส่ผี ซึ่งคู่ต่อสู้จะมีทั้งผีกระสือ ผีเปรต ผีโครงกระดูก ผีหัวขาด และอื่นๆ โดยมีโครงเรื่องว่ามีมนุษย์ผู้กล้าคนหนึ่งที่ไม่มีความกลัวอะไรทั้งสิ้น แม้กระทั่งผี เขาผู้นี้ก็อาสาออกไปต่อสู้กับเหล่าผีร้าย โดยมีเป้าหมายในการนำลูกนิมิตที่ถูกขโมยไปกลับมาคืนอย่างเจดีย์สามแห่งด้วยกัน มีเจดีย์ปูน เจดีย์อิฐ และเจดีย์ทองภายหลังจากงานจบลง ปรากฏว่ามีข่าวออกไปค่อนข้างมาก ซึ่งก็เป็นผลดี เพราะเหมือนเป็นการโฆษณาผลงานที่ผมทำ ได้ลงข่าวในหนังสือพิมพ์หลายฉบับ เรียกว่าเปิดหนังสือพิมพ์ฉบับไหนก็จะมีข่าวเกมของผมเกือบทั้งนั้น แม้แต่หนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษ The Nation ก็ยังลงข่าวผลงานของผมที่หน้าแรกเลย สำหรับเด็กหนุ่มนักศึกษาอย่างผมแล้ว บอกได้คำเดียวว่ารู้สึกดีจริงๆครับ ตอนที่ผมได้ลงหนังสือพิมพ์ สามถึงสี่ ฉบับตอนอยู่ปีที่สาม จะว่าไปก็ตื่นเต้นมากแล้ว แต่โปรเจกต์จบของผมนอกจากจะได้ลงหนังสือพิมพ์หลายฉบับแล้ว ยังได้ออกรายการโทรทัศน์อีกด้วย มีทั้งรายการคลินิกธุรกิจทาง ยู บี ซี ช่อง แปด รายการอัจฉริยะไอทีทางช่อง เก้า อสมท และรายการที่นี่ประเทศไทยทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า นอกจากนั้นเมื่อทีมงานของรายการที่นี่ประเทศไทย ได้จัดงานแสดงสิ่งประดิษฐ์ที่ออกรายการในช่วงภูมิใจไทยทำ โดยใช้ชื่องานว่าไทยไอเดีย สองพันสอง ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าว ซึ่งมีคนเข้าชมงานค่อนข้างเยอะ ผมจึงนำเกมอัจฉริยะปราบผี ลงหม้อเอ้ย ลงซีดีเพื่อมาขายในงานนี้ ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าเกมที่ผมทำมาจำนวนนับร้อยแผ่นจะถูกขายจนหมดเกลี้ยงในเวลาไม่นาน และนอกจากจะขายเกมแล้ว ผมก็มีการนำสินค้าที่เกี่ยวกับผีทั้งลูกประคำ สร้อยคอโครงกระดูกเรืองแสง รวมของเล่นต่างๆที่เกี่ยวกับผีมาวางขายที่บูธที่จัดแสดงเกมด้วย ซึ่งก็ได้รับความสนใจมากเช่นกัน หลังจากมีประสบการณ์ในการขายเกมเป็นครั้งแรกแล้ว ผมก็เริ่มมองเห็นอนาคตของตัวเองชัดเจนขึ้น จะอะไรเสียอีกล่ะครับ ถ้าไม่ใช่การเป็นผู้ผลิตเกมออกจำหน่ายในวงกว้าง ตอนนั้นจึงมีความคิดอยู่ในใจว่าผมต้องเป็นเจ้าของบริษัทเกมให้ได้ แม้ว่าเส้นทางชีวิตของผมที่ดำเนินมาจะพบกับความสำเร็จหลายๆอย่าง และได้รับประสบการณ์ที่มีค่ามากมาย ทำให้เมื่อเรียนจบปริญญาตรีก็คิดว่าตัวเองน่าจะสามารถไปเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ตามบริษัทใหญ่ๆได้ แล้วก็เป็นไปตามคาด เมื่อบริษัทใหญ่หลายแห่งได้ติดต่อให้ผมไปเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ ซึ่งก็ถึงเวลาที่ผมต้องตัดสินใจ ผมจึงตัดสินใจที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาโท แทนการไปเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ที่บริษัทใหญ่ เพราะมีความฝันใหม่ก็คือต้องการทำบริษัทเกมของตัวเองขึ้นมา จึงตั้งเป้าหมายว่าจะต้องเรียนต่อปริญญาโททางด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้ได้ อุปสรรคด่านแรก คือภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ที่จุฬาประกาศรับนิสิตเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโทเพียงแค่ ห้า คนเท่านั้น ทำให้ผมเกิดความไม่มั่นใจว่าตัวเองจะได้เรียนต่อที่นี่ โชคดีที่ผมทำเรื่องการพัฒนาเกมกับสื่อการเรียนการสอนอยู่แล้ว เลยนำผลงานที่มีอยู่ไปนำเสนอว่าผมอยากทำวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาซอฟต์แวร์เกมที่ช่วยในการเรียนรู้ ในที่สุดผมก็ได้เรียนตามที่ตั้งใจไว้ ซึ่งในระหว่างเรียนปริญญาโทนี้เอง ผมก็เกิดอยากมีรายได้ อยากทำงานขึ้นมา จึงไปสมัครงานที่แมกกาตูน ซึ่งเมื่อสัมภาษณ์เสร็จ ทางผู้ที่สัมภาษณ์ผมก็ได้บอกให้ผมมาเริ่มทำงานได้ตั้งแต่อาทิตย์ถัดไป แต่ก่อนจะถึงวันที่ต้องเริ่มทำงาน ผมก็มีความคิดว่าเราจะไปเป็นพนักงานประจำจริงๆ หรือ เมื่อคิดได้ดังนั้น ผมจึงไม่ลังเลที่จะเริ่มทำสิ่งที่ฝันต่อไป ก็เลยปฏิเสธงานไป และได้ทำการเปิดเว็บไซต์ เกมเดฟเอ็กซ์ ดอท คอม ขึ้นมาสำหรับให้ผู้ที่มีความสนใจทางด้านการพัฒนาเกม เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็นด้านการพัฒนาเกมแทน หลังจากนั้นผมก็เริ่มเขียนบทความเกี่ยวกับการพัฒนาเกมลงในเว็บที่เปิดขึ้นมา เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่การทำแอนิเมชันเริ่มเป็นที่นิยม ที่โรงเรียนอินเทอร์เน็ต ตอนนั้นก็มีการเปิดหลักสูตรสอนทางด้าน สาม ดี แอนิเมชันอยู่แล้ว และบังเอิญว่าอาจารย์เฉลิมพลสมพี หรือเฮียเบิ้ล เจ้าของเว็บ ไทย สาม ดี ดอท เน็ต ซึ่งเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ เน็ตดีไซน์ ได้มารู้จักกับผม และได้เริ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการพัฒนาเกม ตอนนั้นเฮียเบิ้ลอยากให้โมเดลของเขาเดินในเกมได้ คุยกันไปคุยกันมาสักพัก ก็แนะนำให้ผมลองเขียนหลักสูตรเกี่ยวกับการพัฒนาเกมไปเสนออาจารย์เฉลิมรัตน์ นาควิเชียร หรือพี่นนท์ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการของ เน็ตดีไซน์ ผมจึงเขียนหลักสูตร สาม ดี Game Developer ขึ้นมา ปรากฏว่าพี่นนท์สนใจ ผมจึงได้มาเป็นอาจารย์สอนที่ เน็ตดีไซน์ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ปี ในรุ่นแรกที่ผมสอน ผมก็พบว่าผู้ที่มาเรียนคอร์สเกม ล้วนแต่คาดหวังเอาไว้สูงมาก จำได้ว่ารุ่นแรกมีผู้มาสมัครเรียนทั้งหมด แปด คน ระดับอายุก็ต่างกันไป มีตั้งแต่อายุ สิบหก ปี จนถึง ยี่สิบ ต้นๆหนึ่งในนั้นมีนักศึกษาปีที่ สี่ เขาตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะนำความรู้ที่เรียนไปทำเป็นโปรเจกต์จบปริญญาตรี สร้างความกดดันให้ผมไม่ใช่เล่น แล้วก็มีบ้างที่คิดขึ้นมาว่านี่เรากลายเป็นความคาดหวังของชาติไปแล้วหรอ โดยในระหว่างเรียนเขาก็ได้ทำโปรเจกต์ไปด้วย แล้วก็เสร็จพอดีตอนเรียนจบคอร์สเมื่อนักเรียนแต่ละคนที่เข้ามาเรียนมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน ผมก็ต้องคอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องต่างๆแก่พวกเขาอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น มีลูกศิษย์ในคอร์สเกมของผมคนหนึ่งไปสมัครประกวดแข่งขันพัฒนาเกม แต่เขาไม่ค่อยมั่นใจในผลงานของตัวเองจึงโทรศัพท์มาปรึกษา ผมก็ให้กำลังใจเขา และให้คำแนะนำจากประสบการณ์เมื่อครั้งที่ผมเคยประกวด ว่าผมใช้เทคนิคการนำเสนออย่างไรบ้าง เขาก็นำไปใช้แล้วปรากฏว่าผลงานของเขาได้รางวัลอันดับที่สอง ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นอาจารย์แค่ในห้องเรียนอีกต่อไป เพราะเมื่อลูกศิษย์มีปัญหาในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เขาก็สามารถปรึกษาผมได้ตลอดเวลา นอกจากสอนที่เน็ตดีไซน์แล้ว ผมก็ยังเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับการพัฒนาเกมลงในนิตยสาร Future Gamer ซึ่งเป็นนิตยสารเกม พี ซี ที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย โดยใช้ชื่อคอลัมน์ว่า Game Developer สิ่งเหล่านี้ส่งผลดีต่อเว็บ เกมเดฟเอ็กซ์ ดอท คอม ของผมที่ช่วงแรกมีคนเข้ามาวันละไม่กี่สิบคน ปัจจุบันนี้มีนักพัฒนาเกมเข้ามาเว็บไซต์วันละประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย คน และมีสมาชิกมากกว่า เจ็ดพัน คน ย้อนกลับไปตอนที่ผมเริ่มสอนที่เน็ตดีไซน์ตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนกระทั่งสอนไปได้ประมาณ ห้าถึงหก รุ่น ผมก็ทราบข่าวว่าประเทศไทยกำลังจะจัดงาน Thailand Animation สองพันสี่ ขึ้นประมาณต้นเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จึงได้เกิดความคิดที่จะทำเกมไปแสดงในงาน จึงปรึกษากับนักเรียนในคอร์สที่กำลังสอนอยู่ในขณะนั้นถึงความเป็นไปได้ที่จะร่วมมือกันเปิดบริษัทขึ้นมา เพื่อผลิตผลงานเกมออกมาสักเกมสองเกมสำหรับนำไปโชว์ในงานนี้ โดยผมมีความมั่นใจว่า เน็ตดีไซน์ น่าจะช่วยพวกเราได้ จึงคุยกับพี่นนท์ในเรื่องที่ผมอยากออกบูธกับทาง เน็ตดีไซน์ เพื่อแสดงผลงานเกม ผมจึงก่อตั้งบริษัทไอยาราเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดขึ้นมาร่วมกับเพื่อนๆและนักเรียน เน็ตดีไซน์ อีกประมาณ หก คน เมื่อเริ่มเตรียมการก็เกือบจะปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้ว แต่ถึงจะมีเวลาเตรียมการเพียงเดือนกว่าๆพวกเราก็สามารถผลิตเกมออกมาได้ถึง สาม เกม ซึ่งหนึ่งใน สาม เกมนั้นก็คือเกมหมีแพนด้า โดยให้ชื่อตัวละครเอกของเกมว่าแพนแพน แนวคิดที่ทำให้พวกเราเลือกผลิตเกมหมีแพนด้าขึ้นมา ก็เพราะตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยได้รับหมีแพนด้าคือช่วงช่วงกับหลินหุ้ยมาจากประเทศจีน ผมจึงเกิดความคิดว่าบริษัทน่าจะผลิตเกมหมีแพนด้าขึ้นมา เด็กๆต้องชอบแน่นอน โดยพัฒนาเป็นเกมสองมิติ มีชิ วชิราวุธ ถาคัมมี เป็นหัวหน้าทีมในการพัฒนา พอถึงวันงาน วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พวกเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนัก คิดว่าจะนำเกมมาแสดงให้เด็กๆมาทดลองเล่นเฉยๆ แต่เผอิญว่ามีเด็กคนหนึ่งอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีเดินเข้ามาบอกว่าเขาชอบเกมนี้ และจะขอซื้อไปฝากน้อง ทั้งที่ตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจจะขาย แค่ได้นำมาแสดงให้เด็กๆทดลองเล่น ถ้าพวกเขาชอบพวกผมก็ดีใจแล้ว แต่พอได้ยินว่าเด็กคนนั้นอยากซื้อ จึงตกลงว่าให้เขาลงชื่อจองเอาไว้ก่อน เมื่อจบงานแล้วค่อยส่งเกมไปให้ทีหลัง เพราะตอนนั้นเกมยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะ เขาก็ยินดีจองพร้อมทั้งจ่ายเงินล่วงหน้า เมื่อมีคนสนใจเกมขนาดนี้ วันงานที่เหลืออีกสามวัน พวกเราจึงคิดว่าควรเปิดให้คนที่สนใจสั่งจองเกมได้ ในวันที่สองผมจึงคิดวิธีส่งเสริมการขาย ด้วยการซื้อตุ๊กตาและของทุกอย่างที่เกี่ยวกับหมีแพนด้า นำมาเป็นของรางวัลสำหรับเล่นเกมจับฉลากเพื่อดึงดูดให้คนมาเข้าบูธ ซึ่งก็เป็นไปตามคาด หลังจากจบงานนั้นพวกเรามียอดจองเกมได้หลายร้อยแผ่นเลยทีเดียว เหตุการณ์นี้ผมได้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่าเกมขายได้ทำให้ผมมีความเชื่อมั่นว่าการพัฒนาเกมต้องทำให้ผมสามารถสร้างธุรกิจของตัวเองให้เติบโตขึ้นมาได้